ก่อน มาแล้วนะฮะมาแล้วมานู่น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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมาแล้ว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 หนุนมาแล้ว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 นะ นะทั้งปลาทับทิมทั้งปลาอ่าอ่าทั้งปลา ทั้งปลาทั้งปลานิลทั้งปลาไอ้ตะเพียนทั้งปลาอะไรเนี่ยบาเห็นไหมนั่นมาเลยมาเต็มเลยเห็นไหม มาแล้วนะเพราะว่าบ่อนี้ปลาใหญ่นะครับเพราะปลาค้างปีนะครับปลาค้างปีมันตัวใหญ่ นะตัวตัวขั้นต่ำก็ประมาณก็ตัวละสองโลขึ้นสามโลขึ้นอย่างนั้นแหละ นะแต่ปลากระพงไม่ต้องกลัวหรอกนะฮะห้าห้าโลขึ้นนะคิดดูเดี๋ยวปลาบ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ย มารอเต็มเลยนะเห็นไหม ตัวใหญ่ตัวใหญ่บ่อนี้ตัวใหญ่ผมบอกให้รีบจับไงถ้าไม่รีบจับนะ <laughs> หมดไม่รู้ด้วยเออ ที่บอกให้รู้ดิเออ เนี่ยปลากระพงปลาตะพงนะฮะอ่ามีแต่ปลาอันนั้นปลาตะพง สาดจะทั่วหน่อยนะสาดจะทั่วหน่อยก็บอกให้สาดจะทั่วหน่อยนะเจ้าของมันก็บอกสาดทั่วแล้วก็สาดไปหมดแหละนะครับ นะฮะ เนี่ยดูฝั่งนี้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 เออดูฝั่งนี้บ้าง นะฮะ อู้สังเกตปลานี่ผมว่าปลาชุดนี้ทำไมมันเหลือน้อยกว่าเก่าไม่รู้อะนะฮะมันรู้สึกมันจะเหลือน้อย มันเหลือน้อยยังไงไม่รู้อะ คือนั่นแหละ จับเคยพุบพับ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 น่ะเออคือว่าไม่พุบพับอ่ะคิดดูดิ นะฮะ ที่ตีน้ำไม่รู้เปล่าปลาอะไรน่ะปลาตะพงนั่นแหละนั่นน่ะนะฮะปลาตะพงอ่ะ นะฮะตีน้ำอย่างนั้นคือปลากระพง นะครับ นั่นแหละ ลอยฟ้องลอยฟ้องน่ะคือปลาตะพงนั่นแหละนั่นน่ะนะฮะปลาตะพงปลาตะเพียนไอ้ปลาตะพงปลาไอ้เนี่ย นะฮะไอ้ปลาทับทิม นะฮะปลากระพงอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ห้าโลขึ้นนะฮะอย่างขั้นต่ำต่ำสุดก็คือ ต่ำสุดก็น่าจะเป็นสองโลเอ่อสองโลขึ้นนะครับสองโลขึ้นนะครับ นะครับ ก็บอกให้รีบกลับนะฮะเพราะว่าน้ำมัน น้ำมันยุบไปเยอะเนี่ยน้ำน้ำไม่มีแล้วเนี่ยน้ำไม่มีแล้วเออ ถ้าไม่รีบลากนะ <laughs> อ้วนตับอ่ะ นะฮะ ฝนตกที่เนี่ยช่วยอะไรไม่ได้หรอก นะครับแล้วเขากินหมดนะครับ ไอไอ มันจะมีตัวนะที่ว่ากินน่ะนะฮะ นะฮะกินหมดอ่ะ วันตับน่ะโอ้โหคานขึ้นฝั่งบ่อไม่ไหวอะพี่คิดดูดิพี่กฤษณา เออคาน <laughs> คานขึ้นบ่อไม่ไหวอะพี่คิดดูดิ จะเหลือไหมเนาะเนาะพี่กฤษณาเนาะ ขอบคุณมากครับพี่กฤษณาขอบคุณมากครับหัวใจพลังพลังบวกพลังบวกพลังบวกจ๋าขอบคุณมากจ๋า เวลา เครื่องนี้เครื่องนี้อะไรก็พอว่าหรอกเออเน็ตหมด <laughs> เน็ตหมด <laughs> เครื่องเล็ก โอ้ยอนาถาอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้เนาะ เออ อนาถาซะจริงๆเลย เออ ดูดิ หมุนติ้ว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 นะเออคิดดูดิ อุ้ยอะไรจะนะอะไรจะอนาถาขนาดนั้นน่ะ <laughs> โอ้ย หัวจริงเลย ดูดิหมุนติ้วติ้วติ้วจะหาว่าโกหกนะฮะเนี่ยหมุนติ้ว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 เนี่ยเนี่ยคิดไป นะจะดูแหมจะดูคลิปตัวเองก็ไม่ได้เลยนะฮะหมุนติ้ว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 อยู่ อุ้ย พอลองดูครับเออพอละ อืม ชีวิตอะชีวิตเราเนี่ยมันอนาถาขนาดนี้ใช่หรอ ชีวิตเราอนาถาขนาดนี้จริงๆเลย เออ นะ ดูดินะฮะปลากระพงเนี่ยเนี่ยปลากระพงงั้นเลยนะนะฮะ นะ นะฮะปลากระพงงั้นเลยนะครับ ปลากระพงนะฮะแล้วแล้วบ่อนี้มียอมรับว่ามีแต่ปลาใหญ่นะฮะถ้าถ้าถ้าจับเนี่ยถ้าจับบ่อนี้นะบอกตรงๆว่า ก็ ก็ได้น่าดูแหละนะฮะทั้งนั้นนะนะฮะบอกตรงๆว่าเนี่ยขนาดนี้ขนาดเราให้อาหารแบบนี้นะ แทบจะไม่เห็นปลาแล้วอ่ะคิดดูดิ นะฮะจากที่เคยกินดุบปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ ตอนนี้กลับแบบ เอ้ยมันมันผิดปกติไปอ่ะเออมันผิดมันผิดตาผิดหูผิดตาเราเยอะอืม นะฮะการผิดหูผิดตาเนี่ยนะคนคนคนเขาเลี้ยงปงเลี้ยงปลาเขารู้รู้นะครับรู้รู้นะ ดู